โอ้เบ็ดเกือบถอนครับผมเนี่ย ปลากดกระมักคือกันครับเหยื่อปลาหมอนี่ ตัวใหญ่อยู่ ถึงหลังสุดท้ายครับผม นี่แหละหลังสุดท้ายแล้วครับ เบ็ดกระเบิด ครับผมก็สวัสดียามแลงๆครับผมมื้อนี้พามาใส่เบ็ดครับผมมื้อนี้เป็นเหยื่อปลา หมอน้อยครับผมหรือว่าปลาเข็งเนาะมาใส่ ในคลองลอกใหม่ๆครับผมไม่รู้ว่าเป็นไงผมก็ใส่มาหลายเติบแล้วล่ะใส่ตั้งแต่พูนถนน อ้อมมานี่แหละ ได้ประมาณ10หลังก็เหลืออยู่นี่ครับผม อ่ะใส่ไปเรื่อยๆครับผม แล้วนี่ก็คำพอดี นี่ครับไม้ ลองเบิ่งครับบัดทามันมีปลาใหญ่ครับผม น้ำไหลอยู่ นี่ครับปลาเข็งหน่อยเกี่ยวหลังนะครับผม ไปเอา ได้ปลาคอนน้าครับผม มันไหลกันเลยมาลองใส่เบ็ด นี่ครับ ฟังสันครับผม เดี๋ยวผมจะใส่ให้มันแล้วครับผม ถ้าฟังนี้บ่เบิดก็สิใส่ฟังพุ่นน้ำ เดี๋ยวขอตัวไปใส่ก่อนครับวัยรุ่น ตอนยามครับผม แจ้งแล้วครับผมบัดนี้ก็สวัสดีตอนเช้าๆอีกครั้งหนึงครับผมพามากู้เบ็ดพี่น้องครับ ใส่เป็นเบ็ดเหยื่อปลาหมอ ลูกปลาหมอนะครับผม ก็ใส่ทิ้งไว้ คืนหนึ่งพี่น้องครับก็ มากู้ตอนเช้ารอบเดียวเลยก็ไปติดตามรุ่นพี่น้องครับผม มีอย่างถึกมี โตบ่พี่น้องครับ เอ้า อยู่หม่องใด เบ็ดก็ได้ โอ้นี่เด้ ปลาหมอตายครับผม ตายบ่กิน ปลาคอแถวนี้มันบ่ค่อยใหญ่นะครับ ก็อาศัย ปลากดแน่ปลากระสูด แน่ ครับผม ปลาคอใหญ่ก็สิบ่หลายปานใด เยี่ยนี่ โอ้มีตัวบ่เนาะพี่น้องเอ้ยคือเงียบแท้ เดี๋ยวไปทางหน้าก็เงียบครับ ทางนี้ก็หล่อน โอ้ยเหยื่อฮอตบ่หล่อนครับ ปล่อยครับผม ครับผมดึงแล้วดึงแล้วครับผม นี่ โอ้เบ็ดเกือบถอนครับผมเนี่ย นี่ปลาคอตัวซ้ำนี่ครับรุ่นนี้ เอา นี่ครับผม ฮะ ได้ปนอยู่พี่น้องครับ นี่ครับผม รูดหลังต่อไปครับ หลังนี้เหยื่อหล่อน แย่ดินดีอยู่เก่า ปลาคอใหญ่ ปลาคอท่านนี่ไงครับเดี๋ยวนี้ หลังนี้ก็บ่มีหยัง เหยื่อหล่อน หลังต่อมาเป็นจังใด เฮ้ยบ่ดินบ่ถ่วง คือเก่าครับ เหยื่อหล่อน บ่ได้มายามบ่ กินตอนค่ำครับผม เอ๊ะ เอาอีกแล้วครับหลังนี้ ปลาข้อน้อยนะ นี่ครับ แต่รุ่นนี้ครับผมปลาคอ นี่ เอา เมื่อกี้นี่ได้ปนวันนี้ได้แกงแล้วครับผม2 แต้ม ของบ่ได้เอามาครับผมไปต่อฟังคุณครับผมไปไหน หลังนี้ เหยื่อหล่อน โอ้ยห่วยบักใหญ่กับบ่มีปลาครับผม มันบ่มีปลาใหญ่ แต่ปลาน้อยครับผม เหยื่อก็อยู่คือเก่า เนี่ย เหยื่อ อยู่คือเก่า นี่ ปากทอถึกบ่ เฮ้อเบ็ดหายบัดที่เนี่ย เบ็ดหายไปเลย หายอีหลีครับผม ตัวใหญ่เติบด้วยเนี่ย ปักไว้นี่ครับ เบ็ดหายไปเลยครับหลังนั้นปากท่อ มองเสียบมันเป็น ดินขุดไม้นะครับปักบ่ค่อยแน่นปานใด ข้อน้อยเมื่อกี้นี่ก็เก็บถอน เอา ติดต่อครับผม มีอีกจากตัวบ่ นี่เหยื่ออยู่คือเก่าครับผม บ่มีป่ามาสวบ เอ้ยมันเป็นจังได พุดทั้งพุดดินครับผม เหยื่อดินคือปลาดิน เฮ้ย เหยื่อดินครับผม ทำงาน ปลาเข็งตัวใหญ่โพดมันผมมีปลาใหญ่ครับ ปล่อย เหยื่ออยู่คือเก่า เหมือนเดิมครับผม โอ้ย ปล่อยไป อันนี้ห้อยหลุดครับผม ห้อยมากินอยู่ครับ หลังนี้ถือครับผม แนมเบิ่งคือปลากดครับ โอ้ปลากด ปลากดก็มักคือกันครับเหยื่อปลาหมอนี่ ตัวใหญ่อยู่ เอาไปเลย ไปแกงแล้วครับผม3ตัวก็พอละ หลังนี้อยู่คือเก่าครับผม ปากท่อ ฝั่งนี้บุกินปากท่อฝั่งนั้นเบ็ดหายครับผมอาจจะเป็นปลาคอดึงนะ ถึงหลังสุดท้ายครับผม นี่แหละหลังสุดท้ายแล้วครับ เบ็ดกับเบ็ด ปูยาก ให้อยู่เห็นว่ากระไดนี่ครับผม ปลาคอตัวงามอยู่ เนี่ย ได้4ตัว เบิด ครับผม สำหรับมือนี้ นี่ครับผม ผลงานมือนี้ครับเหยื่อปลาเข็งหรือว่าปลาหมอน้อยพี่น้องครับมาลองใส่ในห้วยเที่ยแรกนะครับก็พอได้อยู่ได้กินพี่น้องครับก็ได้บ่หลายเนาะ บางมือก็หมานบางมือก็หมานน้อยหมานหลายพี่น้องครับแต่ว่าก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ ซุมือครับแต่มันหา นี่ เอาครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรพี่น้องครับ มาหามาฝากพี่น้องได้เพียงเท่านี้ครับผมกลับไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ ตัวใหญ่อยู่ครับเหยื่อปลาเข็ง นี่ มันๆครับ